ทำสวนฝรั่ง มา1 ปีกว่า ทำไมสวนเราไม่เจอเพลี้ยแป้งเลย ตั้งแต่เราทำมานะคะ มาดูกันนะคะว่าเราทำสูตรไหนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ มีเพลี้ยแป้งนะคะ คือ ทางสวนเราจะทำแบบอินทรีย์นะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ เพลี้ยแป้งเรา ปลูกมา40 ต้นนะคะ เป็นกิมจูและสุยมี่นะคะ อันนี้คือสุยมี่นะคะ 2 แถวนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูนะคะ และอีกอย่างก็จะสังเกตว่าฝรั่งกิมจูกับสุยมี่นะคะ เราก็จะดูแลในลักษณะเดียวๆกัน แต่ว่า ความดกนะคะของฝรั่งกิมจูดูการห่อนะคะ จะได้ห่อเยอะกว่านะคะ เพราะว่า อันนี้คือ ความคิด ส่วนตัวที่สังเกตในสวนที่ทำมาในระยะเวลา 1 ปีกับอีก 4 หรือ 5 เดือนนะคะ อันนี้คือสุยมี่นะคะ การห่อผลฝรั่งสุยมี่ รู้สึกว่าจะบางตากว่า การห่อฝรั่งกิมจูนะคะ สูตรที่ว่าทำไมสวนเรานะคะไม่มีเพลี้ยแป้งเลย ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ อันนี้1 ปีที่เราทำมานะคะ คือเราจะ ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งต้นฝรั่งนะคะ ให้มันโล่งนะคะ แล้วก็จะ มาริดใบนะคะ ใบที่เราตัดแต่งไปแล้ว แล้วน้องเขาก็จะโผล่ยอดออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มริดใบแก่เขาออกนะคะ เราจะชอบถ้ามันแตกยอดอย่างนี้แล้วนะคะ ส่วนเราก็จะมาทำการริดใบแก่เขาออก อย่างนี้นะคะ ให้มันเหลือยอด แล้วก็ให้มันเหลือใบอีก คู่ใบหนึ่งนะคะ ที่อยู่ติดกับน้อง เพื่อที่จะช่วยสังเคราะห์แสงให้น้องด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะทำการริดใบอย่างนี้นะคะ ก็จะมาริดไอ้ตรงที่เขาแตกยอดมาแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะโล่ง แล้วก็ไอ้ที่มันไม่สมบูรณ์หรือว่า กิ่งเล็กไม่มีดอก เราก็จะริดออกด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเหลือไว้ให้1คู่ใบ แล้วน้องเขาก็จะแตกยอดอย่างนี้ออกมา แล้วก็ เขาก็จะมีสารอาหารมาเลี้ยงส่วนยอด ให้เขา ได้ทำการผลิตดอก ออกมาแล้วก็เพลี้ยก็จะไม่ มาชุมนะคะ เนี่ยนะคะ ดอกเขาก็จะออกมาอย่างนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ริด ใบออกให้ เราจะริดสังเกตว่า สวนเราเนี่ย ใบเขาจะไม่หนานะคะ เพราะว่าเราจะมาริดใบให้เขาตลอดนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราจะริดใบออกก้านอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้นะคะ ริดออกให้โล่ง แล้วก็จะเหลือคู่ใบนะคะ แล้วเขาก็จะติดผล เนี่ยนะคะ ดอกเขาก็จะ แทงออกมาก็จะมีดอก นี่นะคะ จะมีดอก มีดอกนะคะ ดอกเขาก็จะดกนะคะ เพื่อนๆ เขาจะแทงออกมา เป็นแบบดอกซ้อนเป็นคู่ อย่างนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เด็ดให้ เราก็ แต่งไปอะค่ะ เนี่ย ถ้ามียอดนี้เราก็จะแต่งออก แล้วใบเขาก็จะได้ไม่ไปแย่งสารอาหาร กับลำต้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะคะ เดือนกุมภาคือ แล้งตั้งแต่โอ้โห ปลายเดือนตุลายังไม่มีฝนมาเลยนะคะ ทางสวนเรา เราก็จะ มีระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยด เดี๋ยวมาดูการให้น้ำด้วยนะคะ วันนี้ ยังไงก็ได้มาชมสวน ฝรั่งของสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพามาเยี่ยมชม หลังจากที่ เราได้ทิ้งแปลงไปด้วยนะคะ แล้วที่สวนเรานะคะ ที่สวนเราคือโน้มกิ่งแบบลองโน้มกิ่งแบบง่ายๆนะคะ คือไม่ได้มีไม้ปักไม้ค้ำไม้อะไร แล้วก็เอา ฟางค่ะ มัดตรงกิ่งเขานะคะ แล้วก็โยงมาถึงต้นแม่นะคะ ลำต้นเขาก็จะแตกยอดมา อันนี้ก็กำลังจะแตกนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ กำลังจะแตกตายอดนะคะ พอแตกตายอดเขาก็จะมีตาดอกอย่างนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดูการให้น้ำของทางสวนเราก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือการให้น้ำของสวนเรานะคะ จะใช้ ระบบน้ำหยดนะคะ เพราะว่า ทางเราก็ เพิ่งจะอยู่ในขั้นการ ทดลองปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วทีนี้นะ เราก็ใช้น้ำของหมู่บ้านนะคะ เป็นน้ำ ประปานะคะ แล้วก็เราจะเดินสาย PE ตรงก๊อกน้ำนี้นะคะ ยาวเป็นเส้นนะคะ ระหว่างกลางของแปลงจำนวน 40 ต้นนะคะ เราจะเดินสายยางท่อ PE อย่างเงี้ยนะคะ สีดำ เดินมาแล้วก็เราก็จะใช้ สายพ่นหมอกนะคะ ก็จะเป็นสายพ่นหมอก เราก็จะ ทำการ ตัด ต่อจากท่อ PE ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินสายมาเพื่อที่จะไปถึงโคนต้นของแต่ละต้นนะคะ แต่ละแถวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเดินมาอย่างนี้นะคะ เราจะ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราก็จะประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ เพราะว่า ท่อสายยางสายน้ำหยดอย่างเงี้ย สายพ่นหมอกเงี้ยมันจะมีราคาถูกนะคะ ถ้าเราจะมาเดินแบบท่อ PE ตัวนี้เขาก็จะต้นทุนสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้แบบนี้แล้วก็ จำนวน 40 ต้นเราก็ทำวางเส้นเดียวเลยนะคะ ท่อ PE สีดำวางเส้นเดียว แล้วก็แยกนะคะ อันนี้มันไม่ใช่นะคะ อันนี้ ไม่ใช่ แล้วก็จะแยกเป็นสายพ่นหมอกนะคะ เข้ามาตรงโคนต้นแต่ละโคนแต่ละโคนแต่ละช่องนะคะ เนี่ยนะคะ ที่สวนเราก็จะให้น้ำหยด ให้ก็ วันละนะคะไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่เราให้น้ำเยอะเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็ จะเว้นไปสักประมาณ 3-4 วันนะคะ หรือว่าสังเกตดูโคนต้นของน้องนะคะว่า เขาแห้งไหม นะคะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะไม่ได้แห้งไวนะคะ เพราะว่าเราก็จะประหยัดน้ำด้วย เพราะว่าใช้ฟางนะคะ คุมโคลนด้วยนะคะ เพื่อที่จะประหยัดน้ำแล้วก็ทำให้โคนต้นของเขาได้อุ้มน้ำแล้วก็ ชุ่มชื้น ในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ที่สวนเราก็จะริดใบออก อย่างนี้นะคะ แตกยอด ค่ะยังไง สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ ก็ได้นำสาระนะคะที่ทางสวนเรา ได้ทำ มาให้เพื่อนๆได้รับชมหรือรับทราบเพื่อที่จะเป็นแนวทางปฏิบัติ ในแต่ละสวนหรือบางท่านที่เห็นว่า ทางสวนเรา ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์และแล้วก็ลองไปนำไปใช้ปรับ ในสวนของตัวเอง ลองดูก็ ไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าทางสวนเราก็ได้ทำการ ริดใบอย่างนี้ มาในเป็นช่วงระยะเวลา1 ปีแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนล ก็ ขอ จบคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในสวนฝรั่ง ก็ฝากกด แชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ เป็นการทำเกษตรแบบบ้านๆ แบบสบายๆ สไตล์สวนรุ้งภูพานนะคะสำหรับวันนี้ ก็ สวัสดีค่ะ